เรายังไม่แพ้นะ มันมีตั้งสามศาลทุกคน เรายังต้องไปกันต่อ มาเลย จะมารูปแบบไหนมา เรายังไม่แพ้นะ มันมีตั้งสามศาลทุกคน เรายังต้องไปกันต่อ มาเลย จะมารูปแบบไหนมา ลองดูสิ ถ้ามันจะแพ้ขึ้นมาจริงๆ ลองดู
ถ้ามันจะแพ้จริงๆก็ขอให้ทำให้สุด
ขอให้ไม่สุดก่อน ถ้ามันจะแพ้จริงๆ หนูเห็นทุกข้อความเลยนะทุกคน ถึงหนูจะไม่ได้อ่าน หนูรู้นะว่าใครส่งอะไรมาบ้าง หนูอ่านนะ หนูเห็นอยู่ แต่อาจจะไม่ได้อ่านทุกข้อความนะคะ เรายังไม่แพ้นะ มันมีตั้งสามศาลทุกคน เรายังต้องไปกันต่อ มาเลย จะมารูปแบบไหนมา ลองดูสิ ถ้ามันจะแพ้ขึ้นมาจริงๆ ลองดู
ถ้ามันจะแพ้จริงๆก็ขอให้ทำให้สุด
ขอให้ไม่สุดก่อน ถ้ามันจะแพ้จริงๆ หนูเห็นทุกข้อความเลยนะทุกคน ถึงหนูจะไม่ได้อ่าน หนูรู้นะว่าใครส่งอะไรมาบ้าง หนูอ่านนะ หนูเห็นอยู่ แต่อาจจะไม่ได้อ่านทุกข้อความนะคะ หนู